ที่ mor lam ล่ำไปผ่านไปอยู่ในชุด ตามรอยบาทองค์พระศาสดาเอามาบักลาเอามาโชว์ ที่เห็น มหาธาตุเจดีย์พุทธคยาหมองที่พระพุทธเจ้าเฮา ตรัสรู้ เนี่ยค่ะ ไมโครล่ำแล้ว อุษาล่ำแล้ว ที่นี่แม่บุญช่วงล่ำจะเป็นทั้งรอง ต่อไปก็จะเป็น เลิศนภาจะเป็นมลีจันทร์ อันดับต่อไปค่ะอันนี้คือล่ำ เอาผลงาน หยิบเอาแต่ละชิ้นที่มีคุณค่ากระทายทำและกระตัดต่อเพื่อจะเอามาออกทีวีตอบสนองสายหูสายตาพ่อแม่พี่น้องของเฮา แม่บุญช่วงเหตุตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อทองเจริญดาเหลา เพื่อ เชิดชู สังคมเพราะว่าวงการ mor lam นี่อยู่กับสังคม อยู่กับผู้ใหญ่บ้านอยู่กับกำนันอยู่กับผู้ซอยอยู่กับอบต.อยู่กับนายกเทศมนตรีอยู่กับนายกอบต.อยู่กับผู้ใหญ่บ้าน นะคะ ถ้าบ้านเมืองเฮายังมีวัฒนธรรมอยู่มีฮีต12คอง14ก็คงสิหนีบ่รอดกับวงการ mor lam ของแม่บุญช่วงขอมอบให้ซะเลยค่ะเป็นของขวัญสิ้นโบแดง ก่อนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุค่ะ โอ้ยละนอ องค์เอ๋ย องค์สัพพัญญูเหนือเก่า ของไทยเฮาเสด็จหลวงประชาชนทั้งปวงแต่ทั่วเมืองใหญ่น้อย ได้คอย น้อม มัสการได้คอยน้อม มัสการขอ วอนวัน โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ แล้วนับแต่องค์พุทโธเจ้านิรพานไกลจากนอพอนอภาคสัตว์โล กไต ไปขึ้นสู่นิพพานแปดหัวเมืองทุกด้านเท่าทั่วชนบทพากันแสนล้านโดดดอกห่วงอะไรทันมากุดพันเป็นฐานเจดีย์สถานที่บอนจุดสุมพระมุนีเผายังองค์พุทธเจ้า คน กระเสาทั่วแดนทุกเขตแค้นเท่าทั่วหัวเมืองพากันไหลน้องเมืองมัสการบ้านนอกพากันมาโฮมตอมมากุดพันดวงทีเห็นเจดีย์เสียฟ้าสถานตังตังหันตากัสสปะบอสาองค์อีกอรหันต์พอดีตามมาทันก่อนเตโชใหม่ ก็เลยย่อมือไหวขอขมาลาโทษขอให้โปรดผู้ขาผู้มาสาดอกกลัวภัย เพราะว่าตอนนี้ได้อยู่ในป่าบำเพ็ญความจำเป็นเดินทาง เดินทาง ย่างไกลก็เลยสาขอให้บาทาท่านดลบันดาลออกมาก่อนผู้ขาขอวิงวอนปนมก่อนกาไปไปเท่าจังสินีว่าเท่านี้พระองค์ปอนพระบาทาพาผู้สาพันศพ500ผืนก็เลยพ้น บ่ท่านดนขึ้นเขาปกติคือเก่า กัดสปะกราบเท่า ขึ้นเขาดังเดิมถ้าเตโชเลยเริ่มเผามุนพ่อปานจุนเป็นพ่อบุญบารมีได้สร้างสมห่มเฮา ฝูงมันลากษัตริย์เจ้าหัวเมืองทั้งแปดมือนั้นเด้อบ่มีฝนบ่มีแดดวิสาขามาพร้อมขันดาวล้อม ก่อนพระจันทร์ขันดาวล้อม ก่อนพระจันทร์แสนลำพัน โอ้ยน้อ โอ้ย แล้วรัศมีห้อยสั้นยันหุงอรุณสีดูกอาทิว่าละกายมุนทลายไฟใหม่อัศจรรย์เด้หนออัศจรรย์แต่ผ้าไหมพันยังวอละกายเจ้าว่าเผาผ่านยังอยู่อัศจรรย์เด้หมู่แต่สาลีกระถาเจ้าไฟใหม่ดอกไห้ขมอรหันมอบก้มประนมนอบสุนีก่อนเห็นกล่องฟ้อนไฟเผา แห่งศรัทธาเจ้าอรหันมาเต้าเน่ากันทุกฝ่ายอยู่ที่เมืองป่าไว้พวกพระสงฆ์เวทล้อมห้อมห่มดอกตุ้มตอมได้7 วันเตรียมพร้อมแจกจ่ายภาษาลีมี16ขนาดทองขนาดกลางถึงน้อยเป็นสีพลอยงามเหลืองมรกตเขียวอ่อน อยู่เป็นวักอยู่เป็นตอนทั้งหัวกลางระวังท้ายไปเท่ ดอกเผาผมเรียกบอลมบาธาตุเจ้าสาลีกธาตุศาสดาเป็นมหาบุรุษนอพระธรรมน้ำพองโทนพามเป็นเจ้าเอาการแจกแบ่งแปดหัวเมืองทุกแห่งแปดกษัตริย์เสือเจ้ามาคอยท่ารับเอาหนึ่งบอกเจ้าเมืองเกาลาชคือสองกบิลพัทชัดเจนเห็นแจ้งสามไปแข่งคงกำอันกับกาคือนาทีสี่เมืองลามคาเมเอาดูพระเจ้าไปไหวดอกลังไหลห้าบอกไว้เมืองเอทะที่พกะมาอัญเชิญพระบอลม มวลละหอมงมฟอนหกเด้อพอเมืองป่าไว้คนขอนตอนเขาจูบจีเจ็ดเมืองไผ่สาลีได้สาลีกระถาดแล้วพอปานแก้ว หน่วยมานี้นอกจากนี้เมืองใหญ่คนหลายแปดกุสินนาลายกายกองน้องหล่นคนก็มาซุ่มส่องตีกองแหนแห่ส่วนว่าแขวบักแง่โทษนภามเสียงไหวอยู่ในเก่าระวังผมพระอินทามอบกลมจอบเบิงตาทิพย์ก็เลยหยิบติดมือได้ขึ้นเมื่อเมืองฟ้าพระอุณาหิตนั้นอยู่ทั้งบนสุทธาวาสกระดูกให้ปลาลาอยู่ทั้งฟ้า ดอกมือผมพระเขี้ยวแก้วถูกต้มเอาไปจากห้วยผมพระอินทามาเอาสู่ดาวดึงฟ้าพระมหินทิลาอรหันตาเจ้าเลยขอเอาคืนที ได้288สัวปีแต่อยู่ถึงสัน ฟ้าจังมายังพุทธภูมิเดี๋ยวนี้คนหอมหุ่มอยู่เกาะใหญ่ศรีลังกาได้บูชาเศร้าบุตรนอพระธรรมน้ำพองส่วนแก้วหลอมนั่งซ้ายย้ายไปนาคลาทางอังคารพระเจ้าคือเสือขี้เท่าไฟแม่นพระราชาไทยเอาไปป่าปิพิวันจบลงในเจดีย์ที่บูชาวายทนานห้องตวงนั้นข้าวปันกันสลิกธาโทษนะภาพบอกให้คอไว้ดอกเครื่องตวง เพราะว่าจิตต่อแขวพระอินเราเอาหนีเสื่องไว้ในมวยผมและบ่เย็นเย็นจอยผ่าลัดแอวนั้นอยู่แดนเขาคอยปาตาลิบุตรสุธี บาดใส่เขานั่นตีเกาะลังกาอยู่ยัง ฟังแล้วให้จือเอาทะลกบาทองค์พระพุทธเจ้าเครื่องปูลาดบัดทมลูกกระดานสีทองของบาทาทันเน่าอยู่แค่หางบ้านอุศีละข้ามกำบอน ส่วนเสาเชิงตะกอนโมริยะประเทศโนนเด่นแล้วตั้งแต่ นานจุลนีบรมทันเนาอยู่ดาวดึงมีมหาพรหมา พรหมา รักษาเอาไว้พาทรงนั่งเสด็จไป บนสวรรค์สันฟ้าพรหมารักษาอยู่บูชาแทนพระเจ้าบ่มีเสา ดอกเก่าหมองทนานท้องว่านั้นตวงพระธาตุสาลีอยู่กุสินาลายเพภัยใหญ่ไว้ พาทรงนั่งเสด็จไป บนสวรรค์ชั้นฟ้า พรหมารักษาอยู่บูชาแทนพระเจ้าบ่มีเสาดอกเก่าหมองทนานท้องว่านั้นตวงพระธาตุสาลีอยู่กุสินาลายเพภัยน้อยใหญ่ไว้ ให้ฝูงคนได้กราบไหว้แทนพระองค์ทรงอยู่ แม่นสิขู ล่วงแล้ว พระธรรม เจ้า บอกเก่ามองพระธรรมเจ้า บอกเก่ามองใส่ห้องห้อง เอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ย น้อ ค่ะเอาว่าละล่ำลอง ขอยุติไว้แค่นี้การล่ำลองต่อไป เข้ามาสู่ในรายการเลยล่ำ เป็นชิ้นเป็นอันเป็นเรื่องเป็นราวล่ำเป็นจังหวะจากโคนล่ำเพื่อสิสอนรุ่นหลัง อนุรักษ์ไว้เพื่อจะโล่งไว้ค่ะวัฒนธรรมของเฮาวิถีชีวิตของอีสานเฮาถ้าทำบุญอย่างเช่นขอดโบสถ์ขึ้นบ้านไม้ใส่หญ้าเต็มสู่ขวนนาค แต่งงานทุกอย่างค่ะอีสานเฮาจะขาดเสียบ่ได้คือ mor lam ก่อนเพราะว่า mor lam ก่อนมันปรุงรสมันครบเครื่องอยู่ในนี้เลยพี่น้องอยากฟังอย่างขอได้เชิญเลยค่ะ มาลิจันมาลิจันมาล่ำก่อนลูก ล่ำเป็นทั้งสั่นไปเลยเป็นยก โอละนอ เฮ็ดเสียงกลางจะน้อยนะเสียงนะเอาเสียงกลม อำทำไว้แจ่มไออำทำเก็บดอกไม้บานคำเอาไปบูชาพระย่ายขาเป็นกรรมสาธุเด้ อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุ้มจงมาคุ้มจงมาลำ mor lam ไว้ โอ้ยละน้อ คนฟัง ละเป็นว่า นอนายขันสาธุเด้อบุญสวงย่อมือน้อมคุณครูถูกเราสาธุสาผู้ข้าย่อมือไหวเจ้าคุณครูถูกเราเด้อคุณพ่อคุณพระพุทธเจ้าจงมาคำเหลื่อมงำคุณพระสงฆ์เขาไว้นอทำพ่อทอละนี้คุณนาหากฉันผิดพลาดพังจงมาขึ้นซอยสู่คุณครูทานอาจารย์ผู้สอนสั่งคุณครูทานอาจารย์ผู้สอนสั่งมือนี่วังตัวแยงให้แข็งขึ้นลิ้นเขาออกปากเบาให้มีผู้เก่งขามบอกปากเบาให้มีละผู้เก่งขามเข้าสิทำหรือทางยาได้มีผือพังอีกอย่างหนึ่งบังสิตัดหัวสู่ตามผู้สอนสั่งให้ได้ยกขึ้นตั้งอย่าบังหน้าทานี้เกิดชาตินี้ชีวิตคือความฝันเกิดชาตินี้ชีวิตคือความฝันความสำคัญคือเงินตาอีนางขอสู่ผู้เอ้ยผู้ขอยานีไก่กางกระทั่งวิชาคงให้มันลมเป็นลาวเป็นลาวให้มันลมเป็นลาวมาจะไปจ้องนาวหัวใส่แกงดีณบัดนี้สิอมอ่านคุณครูสาธุเด้อครูหลวงให้นางเก่าผู้เข้านางหัวกำไฟขัวให้ที่เต่าดับกากำไฟหน้าให้ถือเมฆลานี่กันกำไฟตาให้ถือกวยกงแก้วกงแก้วเด้อผู้ข้าลำแล้วให้ขึ้นสู่ขันนางทางขวาสายไปตีนมือฟอดเด่นทางขวาซ้ายตีนมือฟอดเด่นฝักเสียงแค้นเป่าจันในพันไผ่ผลลงพวกอยู่ทรงเห็นบ่อพวมมาพวกอยู่ทรงเห็นบ่อพวมมาเทวดาอาหักคักไทเดมาแล้วมาเป็นแถวกระจังว่ามาเป็นปุ่มกับเบิงพันมานำกันอ่อจุ่มซุ่มใหญ่เด้อครูเด้อเด้อเทพตอนไทยมาลองเล่นขวางปางอยากที่สร้างที่แต่งเตรียมหับอยากที่สร้างแต่งเตรียมหับกับสุราเคยกินถิ่นสถานเนาอย่างมีทั้งสวยมีทั้งผ้าจะแพ้ละว่าผ้าผ่อนหน้าสะอ่อนแท้ๆมาแม่สิอยู่หยังหยาบหยาบหน่วยบังพวมบวยลงมาหยาบหยาบหน่วยบังพวมบวยลงมากระทงสิงาละสีเขียวกระเทียมพระเนจอดไผ่กลางบาลีลาใหญ่เจิญพระองค์ลงแดนเด้อคุณพ่อมาถึงแล้วเดี๋ยวละควงควงสูงควงควงปางมือนี่ละมือนี่ผู้ขาวางหัวจิตอิทธิพลอีกอย่างหนึ่งมาบัดดลหัวใจให้เลียนไหลคือน้ำตามฉันลำเก่าไว้นอมาแล้วสมที่ม่วนเดือดก่อนประนมก่อนใส่ขันผู้ลำหลอกแข่งขันเราสำนันสีน้อมแนมแนมนำกระเดอผู้แนมนำนกกระพองนาแนมนำสู่ขนุยนางนองไปแนมำแนมนำหนุ่ยนางนองแนมนำแนมนำพี่ mor lam มาแล้วไม่มาบ่เป็นเบาสำนันชวนพี่มาเดินไปบ่นอละใช้นอละแค่เดินเดินดันลำทางจันไปแช่งเดินเขากาวกระเดือผู้นำไม่เข้าโขมาลองใส่แค้นตีนอย่าเป็นแค้นเป่าลำสับตีนอย่าเป็นแค้นเป่าลำสับจังมายอมือแพ้ละถ้วยทั้งฟอนทั้งก่อนนั้นป้าพันเป็นคนแต่งทั้งก่อนนั้นป้าพันเป็นคนแต่งแสดงให้พี่น้องรับหลอกมวนเพลินแสนอยากเยินอยู่ในวงแสนอยากเยินไปเดินอยู่ในวงคำมาเดินดงหกกระแตจ๋าเป็นเรื่องสำเนียงนั้นจะฟังพันบันนวลผู้ทุกข์ยากเยือนเวียนเข้าป่านาชมมาลาดิฉันลาเลิงใจชมมาลาบุญช่วงลาเลิงใจยามมาร้องเพลงไทยหัวใจชัดเพลินเดินดงเขาไปเขาห้อมไหลหอมกระทอมีดอกไม้ไปล้อมตองกินอายกินฮอดอายใบดอกขึ้นมาดมชมมาลาจูบแก้มตังแก้มหักแซมเก่ากันนิกาซอนกาบมีกุหลาบแตกซอไปก่อการตั้งสีชมดอกนั้นแล้วมาชมดอกนี้ชมดอกนี้แล้วมาชมดอกนั้นไปยืนก่อนใจพรคือจังท่อนมาพบขดอกดวงกลางดาวถึงเขาแล้วจะบอดเพ่งหลอกเอว ลงเอวกระดูละท่องแถวอยู่ตามป่าพนาวันบุญช่วงชมดวงจันทร์ละฟันถึงแก่ตาโสภาพร้อมผ้าพร้อมใจตอนพร้อมพอกูไผ่นอจากน้องกูไผ่นอจากน้องมองไม่ไหลเขาเป็ดปอกเป่าเข้าขึ้นคณะสัตว์กะดีละตอนเลี้ยวลาดผ่านพรมดวงดาวถึงข้าวแล้วข้าวแล้วเวลากลับเตาออกจากดวงดาวไปทั้งฟ้าเอาห่วงหลังไปทั้งฟ้าเอาห่วงหลัง ลันลาโนนายขัดการลำนี้ลำนี้หลายอย่าง ลำนี้คันลำนี้หลายอย่างลำก็มีหลายทางจังพวกเจ้าพี่น้องเห็นแล้วจังมาหาลังเทือนั่นน่ะบ่ลำคู่มางั้นโอ้ยน้อแม่สะอ่อนเขาถามกันเรื่องนิทานเขาเว้า ลำนั่นละ นั่นละลำกันไปจนถึงเสากะจักว่านักหรือเบาหูเจ้ากะหูอยู่เช่นเด้อแม่เช่นนิทานป่าบูหรือว่านกกระจอกน้อยหรือนิทานเขาแบกกระดำเหล่เป่าแขนจักว่านักแม่นว่าแน่นจักว่าแม่นหรือผิดบ่มีเลยทางขีดบ่มีเลยทางขีดซ้ำสิดีจูนแกงอีกเรื่องสองฟังแต่ mor lam เกี่ยวแนวเดียวเคยไปฟาดกันยังแม่นบักใหญ่ลำคือมีแต่เกี่ยวไปกันลำน้ำตะบันโอ้นอแม่พ่อโอขึ้นแล้วนะคันกันใหญ่ในหลักมีสิ่งเดียวคือมักสำ สิกืนกินได้ไล่กันไปจนถึงละมีถึงก่อนละถึงอนนลำเตาอันมูนี่หมู่เฮาบ่รู้จักถึงไปถึงเรื่องบาปบุญคือดาแม่คือลำมาแต่พุนแต่พุนในเรื่องคำนี้พวกผู้ฟังก็ฟังดีซื่นสมสมจางหาลังปากจาง mor lam ถึงสู่บาดูฟังเบิ่งเด้อคุณพ่อพวกนี้เบาไปถึงแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้เขาลำยำไปพออวดลูกพออวดได้ไปคุยไงศักดิ์ศรีอวดกูดีมึงวัดละมังมีตีเยยตีเยยก็เคยเห็นแล้ว mor lam สันหนึ่งอีกพวกหนึ่งเบาถึงแต่เรื่องจุดเรื่องแก่โอ้ยแปรปีนปันทำพวกมูนี่ได้พี่ลึกพี่ลำพี่ลำกับสิซ้ำอรหันสะอ่อนเขาทำกันปันทำถึงผู้ลำเบิดคืนเบิดคืนนี่แต่ถามกับสอ กับสอละพอดีสาดาโอ้นอแม่จักว่าเขาเรียนมาตั้งแต่ใส่บ่หูแม่บุญสวงอังสะอ่อนเอาละแม่เอาละพอฟังแนวไหนพวกมูเจ้าก็อย่าฮอนอย่าฮอนมีแต่บอลดีเบิดแต่มันดีคนลดไปลื่นกันหวานสม หวานสมความนิยมเฮาขึ้นแนวดีก็มีค่าบัตรบ่มีราคาเฮ็ดให้สีกวงกวงยามนั้นก็แม่นรวยถึงยามหัวควายขึ้นเขาลงก็เป็นตรงเขาตุกดลูกคูก็ยังยอมว่างามอันแนวนี้ยายบุญสวงบ่ห่างดอกอีพอแนวใดแล้วแต่ใจคนฟังแล้วแต่ใจศรัทธาแม่ศรัทธาต้องการหลานบ่มีขัดของสนองนำสู่แง่เด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่ฟังฉันลำมือนี้สิลำเรื่องบาปบุญมือนี้ละ นี่ละมือนี้กินข้าวปุ่นอีพ่อใหญ่เต็มพุงสนุกดีญาลุงญาลุงญาลุงนี่ละบุญศรัทธาจือเอาประกาศตุนบุญกุศลคือเอาสร้างนี่ทำบุญบันบอนฟังคักคักแม่นสักวันยาวาหลานเว้าตื่นขัดยืนเว้าขาดคำทั้งพองลืนพองยำยาเฝ้านั่งทั้งคืนหลักของการทำบุญมีอยู่สามหลักคักให้จือจำเอาไว้หนึ่งนั้นทานาไม สองนั้นศีลไม สามนั้นภาวนาไม หน้าไมให้จำเอาไว้ไปจนกระดูกโลนเด้อคุณพ่อนี่หักเอากุศลนี่จะจำจื้อไว้ประการตูนเรื่องคนสามเรื่องนี้แม่นตูนเอาใหญ่ของมนุษย์แม่เอ้ยแม่ไพบำเพ็ญสูงสุดมิกาวดีละทั้งนั้นทานาไมเป็นการค้าหรือหัดจัดตั้งวังทำผลประโยชน์โปรดเด้อพ่อโปรดอย่าคิดแลกหลอนตอนนี้อย่าเถียงฟังแม่แม่ฟังสิบอกให้เกียงดอกในเรื่องทานังธรรมดาต้องมีหลักทำฟังไปยังลงจนแน่ จนแน่โลกก็หลงเป็นแปลนสุดแน่นมันแจงหัวใจคนมีอยู่แน่แน่นพอปานแปลนแผ่นกระดานแม่เอ้ยแม่กิเลสตัวต่อต้านนี่ละพอราคาเอาท่านั้นมาสำละกิเลสตายหายสิ้นละหาจังกินทานสั่งทำบุญนั่นแน่พ่อแม่ญาติพี่น้องและทั้งเพื่อนเสียสหายอย่าพากันแยกย้ายซับซ้อนยอดแถลงเปรียบพึกกับนิทานแม่อ่านเอาตอนต้นแม่ไอ้แม่บาปนั้นเป็นเครื่องหอนเสมอตอนไฟแดงไฟผู้แพงของทานว่ามีกรรมอยู่นี่ความจริงทำแท้ทำแท้ที่ฉันแปรสีปันสังขารคนคือกันมันบ่ตั้งเทียงมันเทียงมันดอกวันนี้ให้จื้อเอาวันนี้ให้จื้อเอา สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู่แม่โสนหมดสุคน ละแม่นว่าน้อนายขัดพ่อข้าวเล่ไปเดินก่อนย้อนกายย้อนกายสิยกกันย่างย่ายไปขาเก้าย่างเดินเชิญเชิญยายยังไก่เอแอนมือกระแบนดอกฟอนเอวย้อนย่างไปเขาป้าไม่ไปชมเลยเครือเขา ป้าไม่ไปชมไหลเครือเขาสองคนเฮามาไปย่างเดินเพิ่นใหญ่ มาพี่ชายมาไปนำน้องไปสองคนเป็นคู่ไปชมละดูที่ป่าไม้ในดาวดานไผ่เลียลำไม้ในป่าลันยาเลียลำไม้ในป่าลันยามาพี่มาคนสวยมาย่างขวยเขเลียมาเคียงข้างสาวพนังบัดนี้เดียงผู้ไทยเตียงเลียงมาเคียงน้องย่างเดินขึ้นโคกเยินเตอกะเตินเดินดงขึ้นโคกเยินกะเตอกะเตินเดินดงเหลียวเห็นพงไผ่หกจะป่าดงคงขันมองเห็นทางกะจังมาดอที่ไม้ได้ไผ่เขียวกองฟังเสียงลมบาตองเสียงเจ้าเงาดังเสียงตึงตังลมทางสาขาว่าโยผัดไปจังละไหวถ้วยกันนั้นน้ำตาลคุณพี่ไปลมตีคู่ลมโทบาดักกะจากจนลมอยู่ลงกองนั้นไม่ต้องอยู่ตามป่าห้างนานั้นไม่ต้องอยู่ตามป่าห้างนาโนนจำป่าจำปีคุณพี่มองดูโนนเขาเรียกป่าดูบานาดูหน้ามองโนนเขาเรียกกาคองอยู่ตามช่องไพวันมีลำยาวลำสั่นไปสู่ละสั้นเตียดำดำมันสูงพันฟ้าเห็นหน้าลำดูเดี๋ยวเบิ่งแน่กะโอนอแล้วสู้ไม่ป่าหนาหกมีไหลกกกะจังว่ามีละไหลก็ไปต่อละกันซับซ้อนมีลำน้อยไปซ้อนน้ำลำใหญ่มีลำน้อยซ้อนน้ำลำใหญ่มาดีและก็ซ้ำไม่สับซ้อนปูซ้อนซ้อนสับซ้อนไปซ้อนละแซมสับมันมีเกียบางดีชะนีหอยยอดหัวไหลตัวพ่อไปสัตว์ละสาวาสิ่งไหลตัวพ่อสัจจะวาสิ่งลิงบะกูดังด้านเป็นเจ้าด้านไพ่เสียงพวกข้าก็นอป่าไม่แม่นหยังที่เลี้ยวดูแม่นเสียงหมู กวางฟ้าละพาละมาละทางหน้ากะมาพี่มาละยุดยังจะฟังดูเลี้ยวเบิ่งบ่ทันเหิงหากเป็นฟันอีเก่งขวางหน้าผ่านมาหน่อยบ่สามีหมูป่าเสือสิง น้อยบ่สร้างหมูป่าเสือสิงกะว่ากะทิ้งละไม่มีทางสนีฝูงสางกลางดงกวงมีกวงเทียนป่ามีเงี้ยงผามังเมนกระแตเต็นไตก้อนหอกและจอนเต็นไตเครือเขาหอกและจอนเต็นไตเครือเขาสองคนเฮามาไปยางเดินเพิ่นใหญ่ไกลไปนาไปชมดูสัตว์ป่าสักกูหน้าเราลองเสียงกองกอบหูเสียงกูกูมันกูกี่บรรเลงเสียงกูกูมันกูกี่บรรเลงหัวใจบันเวงยามเบ่งเล่งมองจากเต้าเขาทองมาลองจอยเสียงหอยเสียงเย็นจอยเย็นจอยชะนีอ่อยหาคู่อีนางนี่ภาคสู่มันเสียงจอยอ่อยหามาที่อ่ายมาเดินละก่อนย้อนกายสียกกะยางใหญ่ไปขาเอายางเดินข้ามโคกเยินไปช่อมเดินเกียมมาไปเย็นละนาส้มหนองปลาตองส้มตุนพอดีพลข้ามีบานทิ้งกระตกไปดินไม่ด้านกวางขวางหน้าป่าขึ้นมืดอึมครึมที่ฝ่าเงิมมากกว่ามืดอึมครึมที่ฝ่าเงิมมากกว่าพวงกำลังเสียแสงแดงขยายใหญ่ก่อนซ้อนสับสอนโอละซ้อนเขียวอ่อนเนพยมพาก้อนมันงอนงอต่อสีพ่อเคลื่อนที่เข้าไปป่าบาแปนนกแกนแวนมันทันสนันคอนดอนนั้นเสียงเงาสั่นไปแกนแวนน้องแหนนกแกนแวนให้น้องดังกองทั่วคอนห้องจอนจอนคือหมูสีมาหาห้องจอนจอนคือหมูสีมาหาถึงเวลาคอยผัวสัวบินเข้ามาไกลจับเหี่ยวไงรับเดี่ยวต้นเดียวค้อนกกเสียวกองเกี่ยวแกนแวนเลี้ยวแหกอ้อยใบ น้อยๆแกนแวนคอยคอยผัวไม่ น้อยๆแกนแวนคอยคอยผัวตัวแกนแวนน้อยๆคอยก็แต่ลำหน่อยคอยผัวแล้วจะผัวมาขับเมียเมียก็อ้อมอ้อยห้อยสอนห่วงคอนแสนอาวรณ์นี่มันลองมองดูแสนอาวรณ์นี่มันลองมองดูเหมือนกับเราพาคู่ยามเมื่อหากินบินพันพายแทบจะตายหามาบินพันพายแทบจะตายหามาไปตามทุ่งตามหน้าป่าหญ้าพงพาง ล่างที่เป่ากระโศกเศร้าเสียใจที่ไหนมันได้เมื่อใกล้ถึงคอนเสียงสนั่นดุงดอนเล่ร่อนหาลังฟังฟังแล้วจันแว่นห้องแหน ห้องแหนก็ย้ำมันโศกแขนไปเสียงหลอกบ่ดังตีนตึงตังดอกสมังมันปากกระดานง่าเข้มแดงย้อนแสงเป็นปุ่มซุ่มแมงเพิ่งไว้แก้มแต่งกุนการดูดเกสรดอกหวานสีเอาน้ำจอดางเอาน้ำบางเอาดอกมันนำเอาน้ำบางจะเอาดอกมันนำทำผสมเป็นลางซอยกันหลายซ้ำหลายพันตือไปหลายคือกดเหมือนฟังเสียงดังวุ่นวุ่นแมงเม่นต่อแตนแอนแอนอีนางแอนตามมา แอนแอนบุสวงแอนตามมาขากระทกเจ้าพ่อขาตากะแน่ละพ่อตาแกงแขนไปที่ถ้วยที่ถ้วยกวยแขนเลี้ยงไปเดินเฮี้ยงแล้วแกงไปบ่แหงคอยโยนทั้งคนแห่งกวยเลี้ยวเห็นกวยกะกินกันกองอีนางเจ็บแก่แก่ไปเอากวยก้อนกา ห้องกากากามันดาน้ำหลังกากากามันดาน้ำหลังเป็นตาสั่งนอกกาดาคนน้ำคนต้นก็กล้วยไปเครือกล้วยห้องดาคอนตุมกากำกอนคอนว่าเมนกา นั่งบ่ซาเดินอีกเพิ่นจิกเลี้ยวบางงูสะเพาผิดอยู่ตอนหนองไห้ไว้เครือเจียวเครือเกี่ยวไปเลี้ยวไปไต่ภูมิยานบัดยมแต่ต้องพยองเตียงไปตีนอัศวินลาดินลื่นเดินลวนสวินลาดินลื่นเดินลวนหกขเมนเสสวนเมื่อด่วนสัญจรนอนซึนแซ่ ซึ่งแสะแต่ต้องคนตนที่ไหนห้องร้องหวยแน่พระควาทรมานไปนาน mor lam คงไว้ย่าย mor lam คงไว้แม่ mor lam คงไว้ คงไว้คิดถึงคุณพี่ด้วยผู้ลำฟ้อนใส่กัน ใส่กันผู้ลำฟ้อนใส่กันสีหน้านวลแค้นมวนลงก่อนเท่านั้นนา